เคยสงสัยกันไหมครับว่า ชาใบหม่อนเนี่ยจะสามารถช่วยเราจัดการเรื่องไขมันและน้ำตาลได้จริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันค่ะ ผมว่าหลาย ๆ คนเลยนะ ก็น่าจะกำลังกังวลเรื่องนี้อยู่ เรื่องการควบคุมระดับไขมัน น้ำตาลในเลือดใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเราปล่อยไว้นาน ๆ เนี่ย ก็อาจจะกลายเป็นปัญหาสุขภาพใหญ่ ๆ ตามมาได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน หรือว่าไขมันในเลือดสูง ใช่ครับ ไอ้เจ้าไขมันกับน้ำตาลส่วนเกินเนี่ย มันเป็นเหมือนความท้าทายด้านสุขภาพของคนยุคนี้เลยก็ว่าได้นะ ซึ่งมันไม่ได้แค่ส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราเฉยๆนะครับ แต่มันยังเพิ่มความเสี่ยงของโรคอีกสารพัดเลย แต่ในขณะเดียวกันก็มีตัวช่วยจากธรรมชาติที่คนพูดถึงกันเยอะขึ้นเรื่อยๆ และนั่นก็คือ ชาใบหม่อนนี่เอง เอาล่ะ เรามาทำความรู้จักเจ้าชาใบหม่อนให้มากขึ้นกันดีกว่าครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าชาใบหม่อนเนี่ยไม่ใช่เทรนด์สุขภาพอะไรใหม่ ๆ เลยนะ จริง ๆ แล้วมันคือสมุนไพรที่อยู่คู่กับการแพทย์แผนโบราณมานานมาก โดยเฉพาะในแถบเอเชียบ้านเรานี่แหละครับ ใช้กันมาเป็นพันๆปีแล้ว แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ใบหม่อนมันพิเศษขนาดนั้นคำตอบก็คือ ในใบของมันเนี่ยโอ้โห อัดแน่นไปด้วยสารประกอบดีๆ เพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกฟลาโวนอยด์แอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดี ไหนจะกรดอะมิโนแล้วก็ใยอาหารที่ละลายน้ำได้อีก คือครบเครื่องมาก โอเค พอเรารู้แล้วว่าข้างในมีของดีเยอะ คำถามต่อไปก็คือ แล้วมันไปทำงานกับร่างกายเรายังไง มันไปช่วยเรื่องไขมันกับน้ำตาลได้ยังไงกันแน่ เดี๋ยวเรามาดูหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังกันครับ มาถึงพระเอกของเราแล้วครับ หัวใจสำคัญที่อยู่ในใบหม่อนก็คือสารตัวนี้เลย ชื่อว่า หนึ่ง ดี ออกซิโนจิริไมซิน หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า ดี เอ็น เจ จำชื่อนี้ไว้ให้ดีๆนะครับ เพราะเจ้าตัวนี้แหละคือ key man สำคัญเลย การทำงานของเจ้า ดี เอ็น เจ เนี่ยเนี่ยนะครับ หลักๆ เลยแบ่งได้เป็น สอง ส่วนใหญ่ ๆ ส่วนแรกคือเรื่องการคุมน้ำตาล มันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นเบรกเกอร์เลยครับ คือไปชะลอการย่อยแล้วก็การดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่เลือด ส่วนที่ สอง ก็คือเรื่องไขมัน มันจะเข้าไปช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญในร่างกายของเราทำให้ลดการสะสมของไขมัน เห็นไหมครับว่าทำงานสองทางเลย ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ แต่คำถามคือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย มันมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์มารองรับจริง ๆ หรือเปล่า อ่ะ เราไปดูหลักฐานกันเลยดีกว่า มีครับ แล้วก็มีเยอะด้วย งานวิจัยทางคลินิกหลายชิ้นเลยนะ ที่พบว่าการดื่มชาใบหม่อนเนี่ยช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดหลังกินข้าว ได้แบบเห็นผลชัดเจนเลย โดยเฉพาะในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ สอง ไม่ใช่แค่นั้นนะ ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายหรือ แอล ดี แอล แล้วก็ไปเพิ่มคอเลสเตอรอลตัวดีหรือ เอช ดี แอล ให้เราด้วย แถมในงานวิจัยในสัตว์ทดลองยังพบว่ามันช่วยลดไขมันพอกตับได้อีก เรียกว่าช่วยดูแลระบบเผาผลาญของเราแบบรอบด้านจริง ๆ เอาล่ะ ตอนนี้เราเข้าใจเหตุผลทางวิทยาศาสตร์กันไปแล้ว ว่าทำไมชาใบหม่อนถึงน่าสนใจ ทีนี้เรามาดูกันในภาคปฏิบัติบ้างดีกว่าว่า จะดื่มยังไงให้ได้ผลดีที่สุด แล้วมันมีประโยชน์อะไรอย่างอื่นอีกไหม ไปดูกันต่อเลยครับ วิธีชงก็ไม่ยากเลยครับ แต่มีเคล็ดลับเล็กน้อยเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด อย่างแรกเลย ใช้ใบชาแห้งประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาต่อแก้ว จากนั้นเทน้ำร้อน ย้ำนะครับว่าน้ำร้อนไม่ใช่น้ำเดือดจัดๆ อุณหภูมิสัก แปดสิบถึงเก้าสิบ องศาเซลเซียสกำลังดีเลย จากนั้นก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที เพื่อให้สารสำคัญสำคัญอย่างเจ้า ดี เอ็น จี เนี่ยละลายออกมาเต็มที่ เสร็จแล้วก็กรองใบออก ดื่มได้เลยครับ ง่ายนิดเดียว แล้วก็เพื่อให้ได้ผลดีที่สุดนะครับ แนะนำให้ดื่มเป็นประจำทุกวัน วันละสัก หนึ่งถึงสอง ถ้วยก็พอ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ไม่ต้องเติมน้ำตาล หรือสารให้ความหวานใด ๆ เพิ่มนะครับ ดื่มแบบเพียวๆเลย จะได้ประโยชน์เต็มๆ นอกจากเรื่องคุมไขมันกับน้ำตาลแล้ว ชาใบหม่อนยังมีประโยชน์ด้านอื่น ๆ อีกเพียบเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือช่วยเรื่องระบบย่อยอาหาร เพราะมันมีใยอาหารอยู่ แล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ซึ่งช่วยปกป้องเซลล์ของเราไม่ให้เสื่อมสภาพเร็ว แถมยังช่วยลดการอักเสบในร่างกาย และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงอีกด้วย เรียกว่าดื่มหนึ่งได้ถึง สี่ถึงห้า อย่างเลย มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้โห ชาใบหม่อนนี่คือคำตอบของทุกอย่างเลยหรือเปล่า คือต้องบอกว่ามันเป็นตัวช่วยจากธรรมชาติที่น่าสนใจมากๆครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะ คือเราต้องมองว่ามันเป็นตัวเสริมที่ดี ที่จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดก็ต่อเมื่อ เราทำควบคู่ไปกับการดูแลสุขภาพพื้นฐานของเราให้ดีด้วย นั่นก็คือการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพราะสุดท้ายแล้วการสร้างสมดุลสุขภาพที่ยั่งยืน คือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนครับ